ตอนนี้นะคะกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะได้รับการประสานงานบอกว่า จากศูนย์อำนวยการรักษาประโยชน์ทางทะเลภาคหนึ่งหรือว่าศรชลเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่ามีเรือเสือดำโกซึ่งเป็นเรือบรรทุกผู้โดยสารข้ามฝั่งไปที่เกาะกูดมีผู้โดยสารอยู่97คนแต่ปรากฏว่าเรือมีรอยแตกที่ท้องเรือค่ะพอมันมีรอยแตกแบบนั้นน้ำมันก็เข้าเรือค่ะต้องลอยลำอยู่ห่างจากท่าเรือแหลมศอกประมาณ10ไมล์ทะเลซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่1แล้วก็กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยที่เรือเสือดำโกเนี่ยนะคะเขาแจ้งว่าต้องการเครื่องสูบน้ำเป็นการด่วนทางศรชลภาคหนึ่งก็ประสานเลยค่ะไปที่หมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่1ในการจัดเรือหลวงเทพาแล้วก็เรือต่อ996เดินทางเข้าพื้นที่ประสานการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานศรชลภาคหนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ภูมิภาคเดินทางเข้าพื้นที่ไปช่วยเหลือค่ะกระทั่งลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารทั้งหมดได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยนะคะ